ดวงรายเดิอน หญิงชายที่เกิดปีขาล ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำราโหราศาสตร์ไทยจีน โดยอาจารย์จักรพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ในเดือนนี้ เกณฑ์ชะตายังไม่ค่อยราบรื่น ยังมีดาวอัปมงคลครอบงำอยู่ จึงส่งผลให้ประสบกับอุปสรรคและปัญหา ในการติดต่อประสานงานที่ไม่เป็นไปตามคาดหวัง และเกิดการเข้าใจผิดสับสนวุ่นวายขึ้น จนอาจลุกลามกลายเป็นความขัดแย้ง มีปากมีเสียงกันขึ้นได้ ดังนั้นท่านจึงต้องควบคุมสติอารมณ์ให้ดี ต้องใจเย็นๆ ปรับความเข้าใจกัน และแก้ปัญหาต่างๆ ด้วยความนุ่มนวลรอบคอบ จึงจะช่วยให้สถานการณ์ต่างๆ ดีขึ้นได้ ดวงด้านการเงินและโชคลาภ ในเดือนนี้ การเงินขึ้นขึ้นลงลง บางช่วงดีมีเงินไหลมา แต่บางช่วงก็อัตคัดฝืดเคือง รายได้ที่เข้ามายังไม่แน่นอน ดังนั้นจึงไม่เหมาะที่จะลงทุนหรือเสี่ยงโชคเล่นการพนันใดๆ เพราะหากพลาดพลั้งไป ฐานะการเงินก็จะติดขัด จนอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังได้ ดวงด้านการงาน ช่วงนี้ไม่ว่าจะทำการใดๆ ต้องใช้สติ คิดไตร่ตรองให้รอบคอบ และต้องหลีกเลี่ยงการมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่น มิฉะนั้นอาจจะต้องสูญเสียเพื่อนฝูงพรรคพวกในเรื่องขัดแย้ง ขัดอกขัดใจกัน จนทำให้ต้องถูกโดดเดี่ยวเดียวดาย ดังนั้นต้องพยายามอดทน อดกลั้น อลุ่มอล่วยกันและกัน และหมั่นผูกมิตรไมตรี สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคน จึงจะช่วยให้ธุรกิจและการงานต่างๆของท่านเป็นไปด้วยความราบรื่นได้ นอกจากนี้การแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆ ต้องทำด้วยความรอบคอบ อย่าให้เกิดความผิดพลาด หรือขุ่นข้องหมองใจกัน จึงจะผ่านพ้นสถานการณ์ที่ไม่ดีในช่วงนี้ไปได้ ดวงด้านความรัก เดือนนี้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนัก หากมีเรื่องขัดแย้ง ขุ่นข้องหมองใจกัน ควรหลีกเลี่ยงการมีปากมีเสียงที่รุนแรงต่อกัน เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องลุกลามจนบานปลาย จนทำให้ความรู้สึกที่เคยดีต่อกันเกิดความร้าวฉานขึ้นมา ดวงด้านสุขภาพ เดือนนี้หากไม่มีความจำเป็น ก็ควรเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่อย่างสงบ ระวังเรื่องความปลอดภัยของสมาชิกในบ้านให้มาก โดยเฉพาะอุบัติเหตุต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไร ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยให้มากๆ จงอย่าประมาท ก็ได้รับทราบดวงด้านการเงิน การงาน ความรักสุขภาพของท่านกันไปแล้ว ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำบุญทำทาน มีจิตเมตตาคิดช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ สรรพชีวิตผู้ตกทุกข์ได้ยาก จะได้บุญกุศล เพื่อมาเสริมบุญบารมีให้กับตนเองและครอบครัว ทำการใดก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ราบรื่นและมีโชคลาภ เพราะผลบุญที่ท่านได้สร้างไว้ ขอบคุณที่รับชม ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดใน สิบสอง ปีนักษัตริย์ ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ แปด แปด แปด